สวัสดีกับพ่อแม่พี่น้องประชาชนชาวทั่วไทยกันด้วยนะครับ วันนี้อยู่กับผมนะ The TimeMIB นะครับ วันนี้นะครับผมจะมาเล่นเกมเจ้าหนอนนี่นะครับ เนี่ยไอไอหนอนตัวเนี้ยนะครับหนอนเนี่ยเออ ผมเห็นในใน Play Store มัน มันรู้สึกแบบว่ามันยังไงไม่รู้นะครับ ก็เลยโหลดมานะครับ มาลองเล่นดูนะครับ ว่ามันจะเป็นเกมที่สนุกหรือเปล่านะครับ มาเข้าไปดูกันเลย อันนี้ผมเพิ่งโหลดมาสดๆร้อนๆนะครับ เกมแค่ไม่กี่จิกนะครับ นะครับสามสามารถไปโหลดไปโหลดมันเล่นกันได้นะครับสำหรับ Android นะครับ อ่ะเข้านี่เลย นี่มีดาวให้ด้วย เออ เป็นไงอ่ะ ดีอะสิเออ เข้าใจแล้วนะครับ เขาจะมีสอนนะครับแรกๆ เออ นี่เฮ้ยมีมีสอนอย่างนี้ด้วยเฮ้ย เออ ดีจังเลยนะครับ ค่อยๆเดินไป อืม เดินมาเดินมา สอนอะไรบ้างนะ นะครับ ก็สอนอะไรมาก ไม่ได้มากอะนะครับ สอนเป็นบางอย่าง เกมนี้เหรอ นะครับ นี่กระโดดดึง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 นะครับ เออติดติดติดกระโดดสูงอยู่เนี่ยหนอนอะไรวะเนี่ย เกมนี้นะครับก็ <coughs> ก็ถือว่าเล่น เล่นยังแบบยังไม่ค่อยรู้นะครับในนี้นะ อ๋อคือคือไต่ใช่ไหมไต่ไต่ขึ้นอย่างนี้ใช่ไหมยังไงอะเกมที่เป็นปริศนาอยู่เหมือนกันนะเนี่ย อ๋อ นี่ มันให้เราเล็งอย่างนี้แหมปัดโถเราก็ดันอันนี้อยู่ต้องงานแหมให้อย่างนี้นี่เอง อ๋อ มีขุด เฮ้ย มีขุดอย่างนี้ด้วยเหรอ โอ้โห ดีเลยดิ โอ้ ท่านผู้ชมเกมอย่างเงี้ยท่านต้องไปหาโหลดมาแล้วนะครับ เกมอย่างเงี้ยนะกำลังดีเลยเนี่ยฟืบชวับเฮ้ยล่วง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 นี่ถึงแล้ว เอาปล่อยสิ นี่เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแม่เฟสไลน์นี่เด้งดีจังเลยนะครับ ชอบมาเด้งไอตอนที่แบบ ไอตอนที่แบบผมอัดคลิปอะเออ ตั้งนานก็ไม่เด้งหรอกนะ นี่ถึงแล้วสปอร์ต เอ้ยเฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เออท่านผู้ชมผมรู้แล้วว่าว่าว่าจะให้หนอนเราเนี่ยเดินเร็วขึ้นอ๋อ กดผิดแหมปะโถ อ่ามีปืนแล้วเว้ย ไป หอยหอยหอยหอนหนอนทาซานฮะ หอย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  ยิงแม่ง นี่ยิงเลย ฆ่ายิงเลย เฮ้ยท่านผู้ชมหนอนเอ้ยเกมเกมนี้ก็สนุกดีนะ นะครับจากที่ผมดูอ่ะ เออสนุกอ่ะ สนุกเลยนะครับสนุกเลยเกมเนี้ย ถึงจะเป็นเกมที่แบบ gameplay player อะไรประมาณเนี้ยนะครับมันก็สนุกอ่ะคือแบบสนุกของมันนะครับ คือแบบมีความสนุกอ่ะเออ นะครับ เนี่ยเห็นปะมีขุดดินอย่างนี้ด้วย แหมธรรมดาที่ไหน เกมธรรมดาเขาไม่ทำกันหรอกครับ อืมไป เอ้ยมีจ่ออย่างนี้ด้วยโอ้โหอย่างนี้ยังเท่เลยดิ เออ เกมอย่างนี้ผมบอกเลยนะครับว่าห้ามพลาดนะ ถ้าพลาดไปแล้วนี่คือแบบโอ้โห นะครับ เฮ้ยตัวอะไรวะตัวอะไรโอ้โหแม่งขีปนาวุธ อาร์ พี จี ยิงยิงยิง ยิงไอ้เหี้ยโอ้ยเรียบร้อยฮะ จบเลย นะครับแต่ไม่เป็นไรเรามี checkpoint อยู่นะครับ checkpoint มันก็จะ drop เกิดเรานะครับ อ้าว โอ้ติดอยู่ตั้งนานแหม ไปค่อยๆไปนะครับค่อยๆไป ตายตาย ตายดิ ตายเออนั่นแหละนะครับ ไป ไปขึ้นไปขึ้นไปตายขึ้นไปนะครับอืมธรรมดาที่ไหนเกมเนี้ย ผมว่ามันก็สนุกนะครับสนุกเลยอะสนุกในแบบของมันนะครับสนุกแบบที่แบบไม่ต้อง อะไรมากอะครับ เนี่ยเห็นไหม มีให้ยิงกันด้วยเอออย่างเงี้ยสนุกดีนะครับสนุกดี นะครับ ถามว่าเกมนี้เรื่องกราฟิกดีไหมก็ดีอยู่ส่วนหนึ่งครับแต่ว่าดีดีดีได้แบบไม่ ไม่พอสมควรนะครับดีแบบดีแบบคนละอย่างนะครับไม่ได้ดีแบบ แบบอันนี้นะครับใครที่จะต้องการเกมสวยเกมแบบดีๆก็ไปหาเลือกเอากันได้ครับ อ่า โอ้ยเลือดเหลืออยู่หน่อยเดียวเว้ย เจาะรูนะครับ เกมหนอนก็อย่างว่าแหละครับมันก็จะประมาณเนี้ย นะครับ เฮ้ยทำไมมันยิงทะลุเราได้อะ เออสนุกสนุกดีนะครับ น่าจะเป็นเกมออนไลน์มั้งครับ จากที่ผมดูนะ อ่ะถ้างั้นนะครับ เราก็จะออกจากเกมนี้ก่อนนะครับ เพื่อมาพูดประสิทธิภาพมันนะครับ ก็ทำให้เราเนี่ยได้รู้เลยนะครับว่าเกมเนี้ยมันดียังไงนะครับ สำหรับเกมเนี้ยโหลดได้ใน Play Store ในแอป Android นะครับ หรือ ในเว็บนะครับ ในเว็บก็มีนะครับ ฝากดาวน์โหลดฝาก ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับ ถ้าชอบคลิปนี้นะครับ ผมไม่ได้ cast เกมนานนะครับ ก็เลยมา cast เกมให้ดูกันซะบ้างนะครับ นะสำหรับคลิปนี้นะครับ ไปแล้วครับ บ๊ายบาย โอ้เย่
Takes me down, pulls me down, pulls me down. I is waiting tonight. But someone's always at the night, at the night. Tell me you're coming tonight. Or tell me lies, tell me lies. I want you to know that it's our time. You and me be the same light.